สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายจราจร เรามารับชมรับฟังกันเลยนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดค่าปรับความผิดพรบจราจรทางบก มีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ไม่พกใบขับขี่หรือไม่แสดงใบขับขี่โดนค่าปรับ สองร้อย บาท นำรถยนต์ เครื่องยนต์ก่อให้เกิดแก๊ส ฝุ่นควันดำเกินเกณฑ์ค่ากำหนด ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรหรือสัญญาณจราจร ปรับ ห้าร้อย บาท ขับขี่บนทางเท้า ปรับ ห้าร้อย บาท ขับรถเร็วเกินกฎหมายที่กำหนด ปรับ ห้าร้อย บาท ขับขี่ไม่สวมหมวกนิรภัย คนขับปรับ สี่ร้อย บาท คนซ้อนปรับ แปดร้อย บาท ขับขี่จักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัย พระภิกษุสามเณร มีอัตราปรับ สี่ร้อย บาท ขับรถลักษณะกีดขวางจราจร จำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับ สองพัน บาท หรือ หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขับรถลักษณะกีดขวางจราจร ปรับ สี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งพัน บาท ขับรถแซงด้านซ้ายผู้อื่นโดยไม่มีเหตุอันควร ปรับ สี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งพัน บาท ขับรถแซงหน้าผู้อื่นขณะขึ้นทางชัน ขึ้นสะพาน อยู่ในทางโค้ง ถ้าไม่มีเครื่องหมายจราจรให้แซง ปรับ สี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งพัน บาท ขับรถไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรหรือเครื่องหมายจราจร ปรับ ห้าร้อย บาท ฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง ปรับ ห้าร้อย บาท นำรถไม่มั่นคงแข็งแรง อาจเกิดอันตรายในการเดินรถ ปรับ ห้าร้อย บาท นำรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในการเดินรถ ปรับ หนึ่งพัน บาท นำรถที่เครื่องยนต์ก่อให้เกิดเสียงเกินเกณฑ์ค่ากำหนด ปรับ หนึ่งพัน บาท ขับรถไม่เปิดไฟหรือใช้แสงสว่างไม่เพียงพอในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร มีโทษปรับ หนึ่งพัน บาท กฎหมายจราจรก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ